สวัสดีค่ะครูจีน่ามาอีกแล้ว เคยมีคนพูดว่าโอ้โหอยากจะเก่งเหมือนคนนี้จังเลย อยากจะเก่งเหมือนคนนั้นจังเลยโอ้โหฉันอยากเป็นเหมือนคนนี้จังเลย ฉันอยากเป็นเหมือนคนนั้นจังเลยไอ้ชีวิตจริงๆอ่ะชีวิตจริง ๆ ของพวกเราทุกคนอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง รู้ไหมฟังเอาไว้ให้ดี มนุษย์เราอ่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกเรื่อง ครูขอให้คุณเก่งแค่เรื่องเดียว เรื่องเดียวเท่านั้นในปัจจุบันเนี้ย ในยุคเนี้ย คุณก็สามารถรวยได้แบบมหาศาลอะนะคุณเอาอะไรที่คุณชอบที่คุณรักที่คุณถนัดที่คุณใฝ่ฝันว่าคุณอยากจะเป็นมัน คุณอยากจะทำมันจะคุณอยากจะยึดมันเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีพคุณได้อะอยากจะให้คุณนั่งลงนะ แล้วก็พิจารณาสิ่งที่คุณทำมาตลอดชีวิตของคุณ คุณเลือกมาหนึ่งสิ่งที่คุณคิดว่าสิ่งนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ฉันมีพรสวรรค์ที่สุดเป็นสิ่งที่ฉันเชี่ยวชาญที่สุด เป็นสิ่งที่ฉันทำแล้วมีความสุข เป็นสิ่งที่จะทำเงินให้ฉัน เชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะทำเงินให้คุณ แล้วคุณก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่าคุณยังขาดอะไร สิ่งที่คนที่เขาทำสำเร็จแล้ว ในสิ่งที่คุณมีเนี่ยไปดูซิว่าเขารวยจากอาชีพนี้นะเขารวยแบบไหน เขาทำยังไงเขาถึงรวย เขาทำยังไงเขาถึงทำให้สิ่งนี้ทำเงินให้เขาได้มากมาย ไปวิเคราะห์ดูแล้วก็เอามาปรับปรุงใช้กับตัวเอง คุณเก่งมันยังไม่พอไง คุณเก่งคุณก็สามารถทำเงินได้ระดับหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณจะทำเงินได้มหาศาล วันนี้ขอให้คุณเก่งแค่เรื่องเดียว แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นซะ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนคนทั้งโลก แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเก่งไปซะทุกเรื่อง เอาแค่เรื่องเดียว แล้วก็พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วคุณจะทำเงินได้มากมาย ดังนั้นเก่งแค่เรื่องเดียวพอ พัฒนาให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพนั้น พัฒนาให้ตัวเองสุดยอด แล้วเงินมากมายมหาศาลจะเข้ามาหาคุณจนคุณรับไม่ไหว ไปบ้าง